เอาละฮะสวัสดีสัตว์ดีนะครับเออเมื่อกี้พูดไม่ชัดสัตว์ดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูผมในวันนี้นะฮะโอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ HAZEKY นะครับผมก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอน สร้างนะฮะเครื่องเอ่อทำ PopCorn นะครับผมอืมอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคมาดูในส่วนของเอ่อนะฮะพื้นที่ที่เราต้องเตรียมนะฮะจะเป็นสามคูณสามนะครับผมอ่ะสูงสามกว้างสามนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะเอ่อเดี๋ยวเราขอวางปุ่มปิดปุ่มเปิดอะไรก่อนกันเนาะ โอเคฮะผมจะเอาไว้เงี้ยกัน อย่างเงี้ย โอเคครับผมก็อันดับแรกนะฮะให้เราเอ่อ วางเอ่อ dispenser นะฮะไว้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็กระจกอย่างนี้ฮะ อืม จากนั้นก็ ตรงนี้ใส่เป็นอะไรได้อะครับผม ใส่เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมก็ นะฮะอ่านะฮะมันก็จะได้ รูปร่างหน้าตานะฮะออกมาประมาณนี้นะครับผมอืมนะฮะ ก็ต่อไปนะครับผม อ่าเรา ยังไม่เสร็จนะฮะอืมนะฮะเมื่อได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะฮะอ่า ก็เอ่อต้องไปวางวงจร redstone อีกนะฮะอ่า กี้เอ่อเราวางตุ่มไว้ตรงนี้นะฮะก็ อืม นะฮะต่อมาอย่างนี้นะฮะ โอเค นะครับผม อ่ะโอ้ยกระตุกกระตุก โอเคนะผมก็ต่อมาอย่างนี้นะฮะ อืม โอเคนะฮะ เออเดี๋ยวขอกลับไปดู dispenser ก่อนนะครับผม อืม dispenser อยู่อันที่ สามเนาะ โอเคฮะจากนั้นก็วางบล็อกตรงนี้เป็นหนึ่งบล็อกนะฮะแล้วก็เอา repeater นะฮะวางตรงนี้ไปอีกหนึ่งบล็อก วางตรงนี้อีกหนึ่งบล็อก โอเคฮะจากนั้นเราก็วางยาวมาอย่างนี้สามบล็อกนะฮะ จากนั้นก็ต่อ redstone ไปเลยนะฮะ แล้วก็ redstone มาตรงนี้นะฮะให้ทำเป็นแบบนี้ฮะแล้วก็เอา redstone torch เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ dispenser วางนะฮะ redstone torch นะฮะ อ่ามันก็จะกระพริบไม่นานแล้วก็เอาอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ เพื่อให้มันกระพริบรัวๆนะฮะอ่า มันก็จะกระพริบจนผมกระตุกกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค นะฮะ จากนั้นฮะเดี๋ยวเราเอ่อเอ่อทำไมวงจรตัวนี้ไม่ต่ออ๋อต่อแล้วนะฮะ โอเคฮะ เอ่อโอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับผม เอ่อขอมาปิดเอ่ออ่ะอ่ะโอเค โอเคฮะอ่ะเดี๋ยวเราดับสวิตช์ PopCorn กัน ก่อนเลยนะครับผมอ่าอ่าโอเคครับผมก็มาพูดเอ่อในถึงเรื่องอ่า อันนี้นะฮะอ่าอะไร อันนี้อะไรนะฮะเรื่องของ PopCorn เรานะฮะเราจะใส่เป็น เมล็ดฟักทองเอานะฮะอ่าโอเค โอเคครับผม จะใส่เป็นเมล็ดฟักทองเอานะฮะ คลิปนี้อาจจะลงลึกหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเค มันเสียเวลาตรง render คลิปเนี่ยฮะ อ่ะ โอเคครับผม ก็นะฮะ จากนั้นก็กดสวิตช์นะฮะ เพื่อใช้เครื่อง PopCorn ของเรานะครับผม มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ มันจะอยู่ในนี้เต็มเลยนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถเก็บได้ด้วยนะฮะ โอเค นะผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็โอเคนะครับผม เห็นไหม โอ้โห เจียวจ้าวกันเลยทีเดียวนะฮะ สามารถเก็บของในนี้ได้ด้วยนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ นี่ครับผม อ่า โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อให้ผมนะครับมีกำลังใจนะฮะ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ ขอให้ฝันดีกันทุกคนนะฮะ